อะไรเนี่ย flamethrower ทุกคน ปืนยิงไฟครับ โอ้โห ได้อาวุธใหม่ทุกตอนเลยเชดทำไม flamethrower เขาเท่จัง หน้าเขา
I'm not seeing things right.
ฉันไม่ได้ดูผิดไปใช่ไหมนั่นเชนน่ะ
That's Chen.
เรา
You can't help him, Hammond.
นายช่วยเขาไม่ได้แล้วแฮมมอนเขา
You're right.
ใช่นะพูดถูก
I should...
ฉันควรที่จะ
The hell with it.
ช่างมันเถอะ เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead Space Remake ตอนที่สี่ครับผม ผมชื่อโบ้นะครับ และผมมีความฝันที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์ครับผม และทุกคนล่ะครับ มีความฝันอยากเป็นอะไรกัน แบ่งปันกันได้นะครับ <laughs> โอเค แหม การแนะนำตัวแล้วนี่มันเหมือนอ่านรายงานทุกครั้งจริงนะครับเนี่ย แต่ว่ายินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีหรือเปล่า ทานข้าวกันหรือยังครับ ผมหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะครับ แล้วก็กำลังทานอะไรอร่อยๆกันอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ได้ทานอะไร ขอบคุณทุกคนครับนะที่กดเข้ามาในคลิปนี้กัน หลังจากตอนที่แล้วใช่ไหมครับทุกคนที่เราพบว่าเพื่อนเรานะครับเคนดราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม แล้วก็ประสบปัญหานะครับ ตอนนี้ยานอิชิมูระครับทุกคนกำลังจะหม่งดาวเคราะห์เนาะ ตัวเราครับกับเพื่อนที่ยังรอดชีวิตอยู่เนี่ย ก็เลยต้องมานั่งแก้ปัญหาเครื่องยนต์นะครับ ต้องมานั่ง restart มันใหม่ครับ เราเนี่ยมีหน้าที่นะครับผมในการไปเติมน้ำมันเครื่องยนต์ครับ ตอนนี้เราเติมน้ำมันเครื่องยนต์ไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ไปทำการ restart เจ้า centrifuge แล้วครับนะ เหมือนเป็นตัวเหวี่ยงอะไรบางอย่างครับ แล้วก็ตอนนี้ครับเหลืออีกอย่างเดียวที่เรายังไม่ได้ไปทำนะครับ ก็คือการ restart เครื่องยนต์ครับผม เดี๋ยวเราจะต้องไป restart เครื่องยนต์กัน แต่ว่าก่อนนี้เราตัดจบตรงนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็ผมลองเช็ค quest ได้แล้วครับทุกคน ผมเพิ่งสังเกตได้แหละว่าเกมเนี่ยมันมี map เว้ย <laughs> ผมอะไม่ได้สังเกตเลย คือเห็นนะว่ามีคำว่า map มาตลอด แต่เราไม่เคยดูครับ และนี่เราสามารถเปลี่ยนชั้นได้ด้วยครับทุกคนนี่ ก็คือเราต้องไป restart เครื่องยนต์นะครับที่ชั้นสี่เห็นไหม เพราะว่ามันมีจุดเขียวๆอยู่หน้า quest นะครับ แล้วก็เกมนี้ครับมีทั้งหมดหกชั้นเนาะ เออ นี่ตอนก่อนหน้านี้เราน่าจะไปถึงชั้นหนึ่งเลยละครับ โดนนั้นเบี่ยงตายไปทีนึงด้วย แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ไป เดี๋ยวเราไปลุย quest หลักเรากันต่อดีกว่าตอนนี้ ค่าร้านคงร้านค้าอะไรเรายังไม่ต้องสนใจใช่ไหม กระสุนกระสุนเราแต่ว่าสนสักหน่อยก็ดีครับ plasma cutter กระสุนจะหมด <laughs> ขอซื้อของก่อน ไหน โอเค นี่ครับ ปลดล็อกอันนี้ใหม่ด้วย ตอนนี้เรามี medium med pack แล้วครับ ก็คือเป็นยากระปุกกลางใช่ไหม แต่เราได้ของมาว่าแต่ เอ้า หรือว่าขายไปแล้วครับ ผมจำไม่ได้ เหมือนตอนที่แล้วเราดูว่าเราได้นี้มานี่หว่า แล้วกดปิด shop ทำไมเนี่ย นี่ครับ ผมจะซื้อ นี่ plasma cutter เอาแบตเตอรี่มา ขอบคุณครับ ทีนี้อย่างอื่นก็อยากซื้อครับ แต่ตังค์ยังไม่ค่อยมีเนาะ แล้วก็น่าจะแค่นี้แหละ ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ เรามี bench ไหมแถวนี้เรามี node ป่ะ ขอผมเช็คก่อน จำไม่ได้ละ มี node อันเดียวครับ งั้นไม่ต้องหาไอ้ bench ก็ได้ ไป reload กระสุน แล้วเราก็รีบไปลุยนะครับ เราต้องไปเติมน้ำมัน ไม่ใช่เติมน้ำมัน เราต้องไปสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยแบบมือเราเลยนะครับ แต่ว่าจะไปถึงยังไงนี่สิ ต้องฝ่าไอ้พวกบ้านั่นไปอีกกี่ตัว Necromorph ใช่ไหมครับทุกคนที่เราเจอกันเมื่อตอนที่แล้ว อือหือ เข้าสถานะ Zero Gravity ครับผมทุกคนว่ามันจะกลายร่างโชว์เราบ้างไหมบางตัวเนี่ย เออ
Hey, Hammond,
เฮ้ย แฮ มมอน
I cracked the secure files.
ฉันแตกรหัส ไฟล์ได้แล้ว
C E C was here for more than just the mining claim, huh?
ซี ซี อยู่ที่ นี่ มากมันมากกว่าที่ เขาคิดนะหมายความว่าไง
This outbreak started on the colony
ไอ้ outbreak ครั้งนี้ที่ colony มันเริ่มต้นหลังจากการขุดค้นพบ
after the miners dug up some artifact.
artifact บางอย่าง
Something alien.
บางอย่างเอเลี่ยนน่ะ นั่นเป็นไปไม่ได้นะ
But it would explain why E G seven is meant to be off limits,
ได้ ก็อธิบายแล้วว่าทำไม เอ จีเซเว่น มันถึง off limit คือแบบออกนอก
right?
ลู่นอกทางมากเกินไปใช่ไหม
Earthcrust orders. When the miners found the artifact, they reported hallucinations, paranoia,
คำสั่งจากรัฐบาล และเมื่อพวก miner เจอ artifact พวกเขาเริ่มมีอาการหลอน
suicide.
มีอาการ
But the Ishimura brought this marker on board anyway.
paranoid ฆ่าตัวตาย แ ต่พวกอิชิมุระบอกว่า marker เนี่ยก็เอาขึ้นมาอยู่ดีอะเหมือนที่วางแผนไว้
But that was a plan.
เดี๋ยวนะ marker เหรอ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ marker นี้ อยู่ไหน
In cargo.
ใน cargo
All packaged up for delivery.
เรียกได้ว่าพร้อมส่งแล้ว อ๋อ ก็คือแบบเหมือนนี่เป็นแผนการอยู่แล้วครับ ที่พวกมันจะมาเก็บ marker คือมันไม่ได้สนว่าจะมีคนรอดหรืออะไรหรือเปล่านะครับ ไอ้พวกนี้ก็คือยานลำนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเก็บไอ้ marker ที่มันว่าโดยเฉพาะครับ ไม่ได้มาเพื่อขุดเหมืองแต่อย่างไร ขุดเหมืองเนี่ยเป็นเรื่องบังหน้าครับผม โอ้โห ว่าแต่นี้เปิดไม่ได้ครับ เขาให้เรามาหา เมื่อกี้มันบอกว่า no energy อะครับทุกคน ถ้า no energy แสดงว่าเราต้องไปหาแบตที่ไหนสักแห่งหนึ่งป่ะครับ ผมว่าเราต้อง เราต้อง slow ไอ้อันนี้ได้ทุกคนว่าป่ะ ลองดูครับ นี่ไง ไปเลย เพราะว่ามันมี นี่ไงครับ เราต้องสลับขั้วไฟ ใส่ไฟแดงๆตรงนี้ ไหน ต้อง น่าจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูไม่ค่อยชัดเลยครับทุกคน มันคือ อันนึงประตู แสดงว่าต้องปิดประตูฝั่งซ้ายป่ะครับ ปิดอันนี้ แล้วก็เปิด airlock ผมว่าที่จริงแล้ว เฮ้ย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  อะไร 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 อย่า อย่า อย่านะ อย่านะ โอเค อยู่ๆก็พังลงมาหากันครับ แหม เมื่อกี้ อ่ะ เปิดนี้ด้วย เปิดนี้ด้วย เอาของหน่อย หยิบ หยิบ ขอบคุณครับ เมื่อกี้เราปิดพัดลมไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีไฟทั้งสองทางเนาะ ไม่ว่าจะเป็นไฟไว้เปิดประตู แล้วก็ไฟเปิด airlock อันนี้ครับ ไม่ทราบว่าเปิดหน่อยได้ไหม ไม่มีอะไรนะ โอเคครับผม เริ่มออก Zero Gravity เลย มาแต่เปิดให้หน่อย ไปครับ ทุกคนทำไมเครื่องยนต์มันเสียงดังจังเลยอ่ะ โอเคครับ มันดูเหลืองๆผมเลยตั้งใจ อ๋อ มันต้องเปิดทางให้เรา มีซากคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย ทุกคนตรงนี้มันดูไม่มันไม่เสถียรเสียงมันดังด้วยรีบไปดีกว่า อะไรเนี่ย flamethrower ทุกคน ปืนยิงไฟครับ โอ้โห ได้อาวุธใหม่ทุกตอนเลยเชดทำไม flamethrower เขาเท่จัง แล้วคนนี้คือเขาโดนดูดไอ้นั่นเข้าไป เรียกว่าจะประสานเป็นหนึ่งเดียวกับมันแล้วครับ โอ้โห มันดูเหมือนตับไตไส้พุงอะไรยังไงสักอย่างครับนี่ในท้องของกบหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหแต่มันมีเสียงนะ ตัวเราเราต้องต้องผ่านไปทุกคนมันต้องมีตุ้งแช่หน่อยแล้วขนาดเนี้ย นั่นไง ดีนะมันไม่เห็นเรา ไปครับ มีโอ้โหเมื่อกี้นี่กระโหลกคนด้วยป่ะทุกคนเห็นเหมือนผมไหม อือหือ มันเป็นเนื้อเยื่ออะไรบางอย่างว่าไงมีชีวิตเหรอมีชีวิตเหรอ โอเคแค่ขยับได้เฉย ยิงทิ้งเลยไอ้นี่มันคืออะไรก็ไม่รู้ครับ อะไรที่มันดูเรืองแสงพังทิ้งให้หมด อันนั้นมันถังระเบิดหรืออะไรอ๋อไม่ใช่ครับมันคือเชื้อเพลิงนี่ ใส่เข้าไปซะหน่อยครับ เพิ่งได้มาอันนี้ equip เลยนี่ครับแสดงว่าอาวุธเกมนี้มีทั้งหมดสี่ชนิดครับผมปืนไฟมาเดี๋ยวเราลองดูว่าใช้ยังไงครับผมคลิกขวา primary ไฟ คลิกอ๋อถ้าเกิดกด space bar จะเป็น firewall ครับ โอเคโอเค เหมือนเป็นกำแพงเชื้อเพลิงอะไรบางอย่างเดี๋ยวเรารีบเข้าไปดูกันครับว่ามันจะใช้งานยังไงมันต้องมีตัวให้เราทดลองนั่นแหละ เราต้องลงไปข้างล่างแน่ๆครับว่าแต่ตรงนี้มีอะไรไหม ดูเหมือนเป็นถังระเบิดอาจจะมีเรื่องทีหลังครับไป เราอย่าเพิ่งซีซัวไปงานหลักก่อนครับที่นี่ดูแล้วไม่น่าอยู่นานครับอยู่นานน่าจะไม่เจริญนะผมคิดว่า ไอ้นั้นมันก็เป็นซากคนอยู่เรื่อยเลย โอ้โห ชั้นนี้มันเหมือนโดนกลืนกินทั้งชั้นเลยอะครับผมว่าทุกคนคิดเหมือนผมไหมอ่าวันนี้อัปเกรดครับขอบคุณครับแต่ในที่สุดก็เจอสักทีนะโต๊ะนี้เนี่ย มามามาแต่ว่าไปก่อนอันนี้เราก็ไม่ค่อยได้พก node เลยนะครับอัปเกรดอาวุธกันหน่อยดีกว่า ชุดเรามีอะไรดีๆไหมครับ เพิ่ม duration ถ้าไปทางนี้ก็จะเจอเลือดเหมือนกันแต่เรามี node แค่อันเดียวเองอะ หรือว่าไปที่ plasma cutter ดีกว่าครับเพิ่มจำนวนกระสุนดีไหมแต่ตอนนี้ plasma cutter ไม่ค่อยได้ใช้ เออใช้แต่ pulse rifle เนี่ย pulse rifle เพิ่ม damage โอเคครับ ถ้าเกิดเพิ่ม damage ได้ผมจะขอไปทางเพิ่ม damage ก่อนก็แล้วกันเนาะ มา เรามีอันนั้นแค่แผ่นเดียวเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับ เดินหน้าต่อได้ แถวนี้ไม่น่ามีอะไรให้เราแล้วครับไปดีกว่า มีอะไรอีกไหมเอ่ย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไหนปืนไฟเราปืนไฟเผาได้ไหมผมว่าได้ทุกคนเชื่อปะ นี่ไง โอเคเผาเสร็จปั๊บพวกนั้นหายไปเลยครับปืนไฟเผาอย่างนี้เนาะ เฮ้ยเผาหมดนะเผาหมดนะตัวเล็กๆเผาหมดนะอะไรอะไร โอเค นิ่งนิ่งหมดแล้วครับ ต้องไปทางนั้นอันนี้นี้มีอะไรอ่ะ เป็นซากเพื่อน เพื่อน โอเคไม่กลายร่างนะ ไฟดับแล้วครับแสดงว่าตายแล้ว โอ้โหมาโผล่ให้กลัวเล่นเฉยๆอันนี้เปิด เอาได้ครับ เมื่อไหร่เราจะได้เคลียร์เลเวลสองเนี่ยเพราะว่าตอนที่แล้วเราได้อัปเกรดมาใช่ไหมครับทุกคนก่อนอันนี้เราไม่มีเลเวลตอนนี้เรามีหนึ่งเลเวล มาปืนไฟปืนไฟนะปืนปืนไฟนะบอกไปก่อน ตายไหมวะน่ะ ทุกคนผมว่า ผมว่าปืนไฟมันไม่น่าจะเอาไว้ฆ่าครับ มันเหมือนเอาไว้ตัดกำลังมันมากกว่าแบบยิงยิงเพื่อสกัดกั้นไม่ให้มันวิ่งใส่เราอะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระบอกอื่นเพื่อโจมตีมันให้ถึงตาย ดูเหมาะสมกับการเป็นอย่างนั้นนะครับมีเครดิตขอบคุณครับ อ่ะทำไมตัวเรามันเดินเหมือนแบบแยะแยะแยะอย่างเลยอะครับทุกคน แต่ดูเหมือนสถานการณ์ที่เรือน่าจะหนักกว่าที่คิดนะครับเนี่ยเหมือนมันจะไม่ได้แค่ ไม่ได้เอ้ยแล้วอะไรวะน่ะ เอ้ย นี่นะยิงระเบิดใส่เลย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนผมว่าปืนไฟต้องใช้กับไอ้พวกนี้นี่แหละ โอ้ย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 สะบัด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  ไปให้หมดไปให้หมด เผาหมดนะ โอเค เข้าใจแล้วครับว่าปืนไฟต้องใช้กับอะไร เดี๋ยวอันนี้ไม่ดูไม่มีอะไรจะไปทางนั้นได้เลยแต่มันดูเหมือน มันดูเหมือนจะทำอะไรบางอย่างได้ครับ โอเค ยิงแตกแล้วยังไงเป็นห้องเหรอ อ๋อเหมือนเปิดทางให้เราเข้าไปได้ครับ ทางนั้นก็ยิงมันให้หมดเลยแล้วกันอะไรเหลืองๆเนี่ย โอเค ไหนอันนี้เป็น supply room ให้เรา loot ของใช่ไหม ทุกคนว่าอันนี้เราต้องกำจัดเขาปะ ไม่ต้องหรอกเนาะเปลืองกระสุน มีของให้หยิบ โอเค ตายไหมน่ะ โอเคครับ ผมว่าถ้าเกิดเราไม่กำจัดเขามันกลัวมันจะกลายร่างเป็นไอตัวใหญ่อะครับทุกคน อันนี้ลิฟต์แสดงว่าผมว่าโอ้โหแต่สภาพดูไม่น่าใช้ได้ นะครับน่าจะไม่มีอะไรละ ไป ไปไปไปขอทางหน่อย น่าจะมุมนี้ครับ อย่าเข้ามามาจะขยันจับปะแกจังเลยเนาะ โอเคมีตัวเดียวนะ เอาของมานี่ นะครับแค่จะมาจุดเครื่องยนต์ที่เราต้องมาเจอกับมหาวิบากกรรมอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยอย่า เดี๋ยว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  นี่แหละระเบิดทิ้งเลยเฮ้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 ยสะบัดสะบัดออกสะบัดออก ไม่ต้องลุกขึ้นมาทางนั้นแหละ มาครับ ตอนนี้ถือปืนไฟรอตลอดเลยคำเตือน นี่ไง เขาบอกให้เราไปนำวิถีเรือให้ถูกอยู่นี้ครับยานกำลังจะหมุ่งดาวเคราะห์เราต้องรีบไปทางนี้หรือทางนั้นทางนั้นทะเลถลายก่อนนะครับทางนี้มีอะไร มีของให้ loot นี่เองครับผม ขอหน่อย พอเรามีของเยอะแล้วทุกคนว่าของมันจะเพียงพอสำหรับกระสุนทุกชนิดไหมเนี่ยที่มันจะ drop ให้เราอะครับ ผมว่าอันนี้แปลกๆว่ะครับ มันเหมือนเป็นทางหลักทางมากกว่า ใช่ไหม ไหนดูซิ นี่ห้อง control ครับผม ไหนล็อกอยู่มีอะไร ทุกคนบอกว่าไม่น่าใช่ครับ อันนี้น่าจะต้องวนกลับมาทีหลัง มันไกลเกินไปถ้าเกิดเป็นห้อง loot ของเฉยๆน่าจะแค่เข้ามาแล้วก็มีล็อกเกอร์ นี่น่าจะเป็นห้องเนื้อเรื่องครับ ต้องวนมาอีกรอบนึง ถ้างั้นเรารีบไปทางหลักเราดีกว่า มันจะได้ไม่เสียเวลาเรานะครับ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไปที่ Engine Room ไปเปิดเครื่องยนต์ก่อนดีกว่า ทำไมพอเข้าโซนนี้มาแล้วมันต้องแบบจอมัวด้วยครับ อือหือ ไม่ได้ไม่ได้จะเปิดกระเป๋าไม่ได้จะเปิดกระเป๋า อย่าอย่าอย่า ยิงระเบิดนะบอกไว้ก่อน โดนกระสุน slow ด้วยว่าไง ทีนี้ <laughs> คนเราชิว ผมก็ติดนิสัยไม่ต้องเข้ามาเลย ไออีกแผ่นก็ได้ ว่ายังไงวะ โอเคครับ เมื่อกี้เราไม่น่า ไม่น่ายิงเลยเนาะ เอ้ย อย่า อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ตัดแขนขา ตัดแขนขานะ ยัง อ๋อ มันคือตัวระเบิดครับทุกคน ระเบิดแล้วก็ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโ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 อ้ย อย่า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  โอ้โห ถึงกับใช้ฮิวใหญ่เลยตัวเรา หมดแล้วนะ ไปครับ อุตส่าห์ยิงหมดทั้งที ไม่มีของ drop เลยเหรอ อาจจะ drop ไปแล้ว นี่ไง power engine failure ทางไหนครับ ทางนั้น แล้วนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นก้อนพลังงานครับ แล้วน่าจะต้องไปปิดแบตก่อนแล้วถึงจะหยิบเขาออกมาได้ แต่เขาบอกให้เราไปทางนี้ อันนี้ไม่มีอะไร ไป งั้นเราขึ้นไปดูกันครับ มองก็ไม่ค่อยจะเห็นเลยให้ตายสิ อันนี้ไม่น่าใช่ครับ นี่เหรอ ใช่ทางนี้ปะ ไม่ใช่ครับ ต้องขึ้นไปอีก อ่า นี่ทางนี้ทางนี้ อ๋อ นั่นไงครับ แผงควบคุม นี่ขอหน่อย ดูแล้วว่าเครื่องยนต์ failure กำลังพยายาม ต้องการพลังงาน ถ้าต้องการพลังงาน เราต้อง reignite ใหม่ครับ เราต้องไปแก้ puzzle ตรงนั้นก่อนผมว่า ก็คือต้องหาเชื้อเพลิงให้เขาให้ได้ครับ แล้วเราจะไปปิดไฟตรงไหนล่ะ อันนี้ก็ หยิบได้ครับ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไหนครับ puzzle ที่เขาว่า อันนี้นี่ไงครับ ต้องการพลังงานตรงนี้ ทางไหนครับ ผมงงมากทุกคน อ๋อ นี่ไง โอเค เจอแล้วครับ มา มา เอาของมา เอาของมา แล้วอันนั้นน่ะ <laughs> มันหยิบไม่ได้ ทุกคนมันตกอยู่ข้างบน โถทำไมมันชอบให้ item ไปค้างอยู่ข้างบนนั้นนะครับ แล้วมันก็หยิบไม่ได้เนี่ย เราดึงออกมาได้ไหมอ๋อดึงได้ครับ โอเค อย่างนี้หยิบได้เลย แล้วก็เอานี้มาไปเราได้แบตเตอรี่อีกก้อนแล้วครับ เราต้องเอาไปใส่ให้เขากัน ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ แปะเข้าไป พลังงานพร้อม Ignition Sequence เริ่ม โปรดเตรียมตัวพร้อมไหนครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โปรดเตรียมตัวพร้อมเหรอ ไหนพร้อม พร้อมสุดๆ มีอีกไหม มีอีก มีอีก อย่าคิดจะเข้าข้างหลังกันให้ยาก มีอีก มีอีกใช่ไหม มีอีกใช่ไหมพ่นอะไรมาเมื่อกี้ฮะ ไม่ต้องพ่น มีอีกครับ ยังมีอีก มีเสียงตัวอะไรพังเข้ามาอีก อย่า อย่า อย่านะเว้ย เผา แล้วก็ โอเค เดี๋ยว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 ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรนี่ใครขอดูกำแพงไฟที่เขาว่าหน่อย อ๋อ เป็นอย่างนั้นนะครับ แย่แล้วทุกคนแย่แล้ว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 กระสุนเรากำลังจะหมด แถมศัตรูเป็นล้านเลยครับ ตรงนี้ตรงนี้เผา burn baby burn burn เติมกระสุนก่อนเติมกระสุนก่อนยังไงไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอไม่ตายงั้นก็เอาใบเลื่อยไปโอเคโอเคน่าจะหมดแล้วครับ Engine Ready โอเคเขาบอกให้เรากด confirm ครับมาเริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ครับผม quest เสร็จเลยทีนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วครับเขาบอกให้เรากลับไปที่สถานี tram ครับงั้นเรารีบกลับไปกันโอ้โหเราใช้กระสุนกันเยอะมากเลยครับทุกคนแล้วเมื่อกี้อะไรแบบๆเอามานี่น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับรีบไปกันดีกว่ากระสุนมาเลย plasma cutter อย่างน้อยมันก็ drop ของคืนให้เรานะครับไอ้พวกนี้โอเคมาตอนนี้ยานน่าจะหลุดวงโคจรแล้วใช่ไหมเอาได้ไง ไอแซคนาย
Isaac, you did it.
ทำได้
The Ishimura's moving again.
อิชิมุระกลับมาขยับอีกครั้งละไม่ต้องขอบคุณใครมันมีคนตั้งใจ พัง เครื่อง
You bought us time to figure it out.
เอาล่ะนายเอาเรื่องมา ให้พวกเราคิดอีกอะ
Autopilot's taking us into geostationary orbit.
autopilot เดี๋ยวจัดการที่เหลือเอง
You're flying us through the planet crack debris?
เดี๋ยวนะ นายจะบินเราผ่านโซน
That's what the asteroid defense system is for.
พวก
But the A D S is offline.
ฮะแต่ว่าระบบ
I've got the system readouts here.
อี ดี เอส มันออฟไลน์อยู่นะ ฉันนั่งดูระบบอยู่เนี่ยแฮมมอน
Ishimura's in rough shape.
อิชิมุระมันอาการหนักนะตอนนี้
Bad strikes could finish her off.
ถ้าเกิด ขับชนหินทั้งสองสามก้อนแล้วก็แย่แน่เวนเอ้ยยังไงแด เนียล
Daniels, give me all the data you have.
เอาข้อมูลทั้งหมด ที่เธอให้มีมีให้ฉันเดี๋ยวฉันจะนำวิถีใหม่
I'll try to adjust course. Isaac, you disable the tram lockdown from engineering.
ไอแซค นายไป ปิดระบบแทงล็อกดาวน์ที่ห้อง Engineering เดี๋ยว
I'll open up the bridge station. Meet me there.
ฉันจะเปิดปิดให้เจอฉันที่นั่นเราต้องทำงานร่วมกันนะคือเหมือนเหมือนแฮมมอนเขาจะพยายามอันนี้ครับ
We need to work on this together.
save เกมก่อนคือเหมือนแฮมมอนเขาจะพยายามควบคุมยานด้วยตัวเขาเองครับแล้วก็จะขับพาพวกเราไปใช่ไหมแต่ว่าที่นี่ครับมันเป็นโซนขุดเหมืองใช่ไหมซึ่งอย่า ตายได้แล้วตายได้แล้วโอเค คือพอมันเป็นโซนที่แบบมีแต่พวกแร่ครับทุกคน มันจะมีแต่อุกกาบาตลอยเต็มอวกาศไปหมดนะครับ ซึ่งตอนนี้อิชิมุระเราสภาพไม่เต็มร้อยเนาะ ถ้าเกิดขับชนเลยก็น่าจะไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ๆครับ โอ้โห แต่ว่านะครับ แผนการมันเป็นแผนการของไอ้พวก ยายายา อย่านะ อย่านะ ไม่ยิงระเบิดทีงี้ โอเคครับ เหมือนทั้งหมดนะครับ มันจะเป็นแผนการของใครบางคนใช่ไหม เพราะว่ามันมีการ sabotage เครื่องยนต์เกิดขึ้นครับ ก็คือตั้งใจทำให้เครื่องยนต์เสียหาย มันเป็นสิ่งที่ถูกวางแผนมาแต่แรกแล้วครับ ให้คนที่อยู่บนยานนี้ คิดว่าไม่รอดออกไปทุกคนนะครับ เพื่อที่จะเอา artifact อะไรบางอย่างนั่น อะไรอะไรอะไรเสียง อะไรไอแซคนายอยู่ไหน ฉันเอง นิโคล นิโคลฉันอยู่นี่ บ้าเอ้ย เวนคือนิโคลน่าจะยังรอดอยู่ครับ อย่าเกาะอย่าเกาะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ต่อยซ้ำนะบอกไว้ก่อน สาย melee ก็ได้ ให้หมดแหละ ไปครับ โอ้โห แสดงว่าเขายังรอดอยู่ แต่ว่าเขาหลบอยู่ที่ไหน มองไม่เห็นอะไรเลยครับ อันนี้ control room ทำไมประตูเปิดงงๆอย่างนั้นนะ เราต้องไปทางนั้นนะครับ น่าใช่ครับ โอเค นี่ระบบยานกลับมาออนไลน์ทุกอย่างแล้วครับ ขอแวะ shop หน่อยไม่ทราบว่ามีกระสุนขายไหมกระสุนปืนเราหมดเกลี้ยงเลยเราต้องการกระสุนอย่างแรงครับ อันนี้ อ๋อ ปลดล็อกของใหม่มา นี่ก็ของใหม่ครับ ไอเทมใหม่ Jerifa Hydrazine Flamethrower คืออะไรครับเนี่ย น่าจะเป็นตัวอัปเกรดครับ ชัวร์ๆแต่ว่าไปที่ Inventory ผมว่าอันเนี้ยขายทิ้งหน่อยดีกว่า มันมีเยอะเกินไปนะครับ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้มันเลย เก็บไว้แค่สองอันก็พอแล้วผมว่า ส่วนอันนี้ขายครับ มา ตอนนี้มีตังค์หนึ่งหมื่นหนึ่งพันพอดีว่า อันนี้ชุดเก่าชุดใหม่ ว่าแต่เราควรซื้อกระสุนดีไหมครับ อืม ผมว่าอัปเกรดก็ฟังดูน่าสนใจนะครับ เหมือนเป็นสายอัปเกรดขั้นถัดไปแต่ต้องการกระสุนก่อนผมว่าเราเอากระสุนก่อนดีกว่าครับ หานี่เลยกระสุนสิบสองนัด ไปแล้วเราก็พยายามเก็บตังค์เอาไว้ครับ เผื่อว่าเราจะได้ซื้ออัปเกรดกันเนาะ ทางซ้ายครับผม ไป อันนี้ unlock แล้วไปที่ tram station อย่างที่เขาบอกใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะขึ้นรถไฟไปไหนกัน นั่นสิ เอาโอ้โห กว่าจะจบ chapter สามทุกคน โคตรนานเลย chapter นี้ครับ มา เราเตรียมตัวเลยครับ เมื่อกี้ chapter ใหม่ชื่ออะไรนะอ่านไม่ทัน เราต้องไปหากับแฮมมอนนะครับ ตอนนี้ มามา เปิดอันนี้ โอเค เราต้องไปพบกับแฮมมอนที่ bridge ใช่ไหมครับ ไหน อันนี้ นี่ครับที่เราล็อกไปคืออันนี้ Main Objective เอ้า ตอนนี้เราอ๋อเราอยู่ตรงนี้ครับ ไอ้พวกนี้โดนล็อก อันนี้คือเราไปฟาร์มได้ เราไปที่ Bridge เลยครับผม ไป ตอนนี้ก็นั่งชิวๆครับ สบายๆ ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ ชิลคิดซะว่านั่ง บี ที เอส ทุกคน <laughs> ก็คือถ้าเกิดเราเลือกไปที่อื่นเนี่ย มันน่าจะเดินทางเร็วตามไอ้จุดเขียวๆนั้นใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เป้าหมายเราเดินทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหม สี่สถานีครับ หรือห้าสถานี เราควรนับยังไงดีทุกคน แหม แต่อย่างต้องงี้ครับ ไม่มีอะไรต้องกังวลนะ เรียกได้ว่าถึงแล้ว โอเคครับ หมดเวลาชิวละ ได้เวลาลุ้นระทึกต่อ เปิดประตูได้ โอ้โห เอานี่ไง ว่าไง
Isaac, I'm looking at the A D S cannon.
ไอ้แซค ฉันมองที่ เอ ดี เอส Cannon มัน
They're a mess.
เละเทะ มาก
I'm gonna need your help. I am not losing the Ishimura.
ฉันต้องการให้นาย ช่วย
Not now.
ฉันจะไม่ยอมเสียใจชิมุระตอนนี้
The Ishimura, Hammond?
เดอิชิฮะ
Or the marker?
อิชิมุระ แฮมมอน หรือว่ามาร์ เกอร์
That artifact they found?
artifact ที่เขาเจอนะ อย่ามาโกหกเรา เลยซี
C E C knew all along about the marker, didn't they?
อีซี รู้ เรื่อง marker มา ตลอดไม่ใช่หรือไง นั่นคือสาเหตุที่นายอยู่ที่นี่
Isn't that why you're really here? Corporate wouldn't send the Ishimura for some off-the-books mining.
บริษัทจะไม่ส่งอิชิมุ ระ มา เพื่อขุดเหมืองเฉยๆแต่
But alien technology, yeah.
พวกเทคโนโลยีใช่แน่นอน นั่นเหมาะสม
And how does losing my team fit
และคิดว่าเสียทีมน่ะ
into this theory?
มันเหมาะสมกับทฤษฎีนี้เหรอ เอาล่ะใจเย็นกันก่อน ตอนนี้เราอยู่ในโซนอุกกาบาตนะ ถ้าเกิดเราทำให้ เอ ดี เอส กลับมาทำงานได้ ไม่งั้นมันจบ
Then meet me at the captain's nest.
โอเค งั้นเจอฉันที่ห้องกัปตัน
Daniels?
แดเนียล
Fine.
ได้
But I'm going through the ship reports, Hammond.
แต่ฉันจะไปที่ ship report นะแฮมมอน
I'm getting some answers.
ฉันจะต้องหาคำตอบให้เจอ เหมือนเพื่อนเราเขาไม่ไว้ใจแฮมมอนครับ เพราะว่าแฮมมอนเขาเหมือนมาจากหน่วย ซี อี ซี ใช่ไหมตอนแรก ส่วนตัวเราครับเหมือนรับลูกลูกหลง แค่ถูกส่งเหมือนถูกมาช่วยยาน แต่ว่าเราต้องมาเจออะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้นะครับ มา เราต้องไปทางนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เปิด เข้าไปเลย เอามี save ครับ งั้น save ซะหน่อย ไป เดินหน้าต่อได้ครับ ลุยถัดไป เคลเลเวลสองยังไม่มา ตอนนี้ได้อยู่ chapter สี่ใช่ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ เฮ้ย อะไร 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 โอเค เอ้ย โอเค มันเอาครับ มันเอา คือเหมือนมันจะโจมตีเราให้ได้ครับ ซึ่งเราต้องฝ่าทางนั้นไป ทุกคนว่าอย่างนี้ได้ไหม เปิดไปดีกว่าครับ มันน่าจะเข้ามาไม่ได้ถ้ามันโดน slow อยู่นะครับ แล้วก็ โอ้โห อันนั้นหมดเลย เติม stasis pack ก่อนเมื่อกี้ เราเหลือไว้ใช่ไหม อันนี้มาเลย อ๋อ เติม มันเติมให้เราเต็มเลยนี่หว่าครับ ถือว่าใช้ได้ อันนี้ shop เรายังไม่มีอะไรต้องยุ่งกับเขานะครับ เรารีบไปต่อ ทางนี้ครับ กระสุนปืนกลก็ไม่มีเลย แล้วมีแต่สามกระบอก โอ้โห โอ้เวนคำเตือน มี โอ้โห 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 มัน ยานปิดปิด โอเค เมื่อกี้อยู่ๆก็ระเบิดอะไรวะเนี่ยนายโอเคไหม
At least containment and life support are holding.
โอเค อย่างน้อยระบบ life support ก็ยังทำงานได้นะ เฮ้ย เอะอะไรก็ระเบิดไปหมดครับแถวนี้ ใครมันเป็นคนออกแบบวะเนี่ยอย่างน้อยก็ยังดีที่มันมีระบบฉุกเฉินในการล็อกไม่ให้มันเกิดอะไรแย่ๆขึ้นครับ ตรงนี้มี save อีกงั้นก็ save ต่อครับ เดินหน้าต่อไป ตรงนี้เหมือนจะกดใช้งานได้ไหมใช้ได้ครับ เราต้องลงมาเจออะไรข้างล่างนี้อีกเนี่ย แฮมมอนนายมาถึงหรือยัง นัดเรามาเจอนะครับแต่ว่าทุกคนว่าเราจะได้เจอเขาหรือเปล่าเอาเจอโอ้โหโหลดเข้ามาอย่างนี้เลยเราเองเราเองไอแซคเหรอ
Sorry. Shit, you scared
อ่าโทษทีนายทำฉันตกใจ เนี่ย
No, no, keep that rifle close.
ไม่ไม่ ไม่ถือปืนเอาไว้ใกล้ๆเลย โอ้โหตัวเรานานๆจะได้ถอดหน้ากาก
Where's that?
นั่นอะไรอ่ะ
The one that attacked me.
ตัวที่โจมตีฉันอ่ะ
I managed to trap him in here.
ฉันขังเขาไว้ในนั้น เนี่ยไง มันมันคืออันนี้มันเหมือนเป็นวอลอะไรบางอย่างครับ
His face.
หน้าเขา
I'm not seeing things, right?
ฉันไม่ได้ดูผิดไปใช่ไหมนั่นเชนอ่ะ
That's Chen.
เรา
You can't help him, Hammond.
นายช่วยเขาไม่ได้แล้วแฮมมอนเขา
You're right.
ใช่นายพูดถูก
I should...
ฉันควรที่จะ
The hell with it.
ช่างมันเถอะ ไปนี่ไงครับเขาจะส่งอ๋อมันเหมือนเป็นเหมือนเป็นอันนั้น pod นี่ครับไปแล้วอ๋อมันคือถังขยะครับ อ๋อไม่ใช่มันคือ Escape Pod สี่สิบ เจ็ด
I worked with him for years.
ฉันได้งานทำงานกับเขามาเป็นปี จอห์นสตันเหมือนกัน
Johnston, too. At least she was spared becoming a monster.
อย่างน้อยเธอก็ไม่ต้องเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนเจ้าพวกนี้นะ
We're gonna fix this, Hammond.
เราจะต้องแก้ไขสถานการณ์ที่แฮมมอนเพื่อช่วยพวกเขา
Yeah.
ใช่
Come on.
เอาล่ะ
The A D S cannons.
ไปที่ เอ ดี เอส Cannon เอ ดี เอส Cannon คืออะไรครับปืนใหญ่เหรอว่าแต่ทำไมตัวเราถึงไม่ใส่หมวกอย่างนี้มันก็ไม่ พร้อมสู้ดิ
I can hold this position for a while,
ฉันยืนตรง นี้ได้สักพักหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดมันไม่มีอุกกาบาตมาพุ่งชนหลังคาเราอะนะนี่เหมือนเป็นห้องขับยานนะครับทุกคน
if no more asteroids come through the roof.
อันนี้มีที่นั่งกัปตันด้วย อันนั้นถ้าเกิดเพื่อนอยู่ฝั่งซ้ายเอ้ยเพื่อนอยู่ฝั่งถูกและซ้ายเราต้องอยู่ฝั่งขวาป่ะ อ่าเพื่อนต้องการให้เราทำอะไร อันนี้ไหมเฮ้ยอันนี้อะไรครับ เทคล็อกเก็บได้
Here.
ตรง นี้เอาเอา
All I can tell is the A D S power routing is shot.
ตรง นี้ เขาบอกว่าอะไรเหมือนมันโดนเหมือนโดนยิงอ่ะเอาล่ะ
Well, administration systems aren't doing much.
ถ้าเกิด ระบบหลักยังไม่
We can redirect power from there.
ค่อยทำอะไรมาก เราสามารถยื้อพลังจากฝั่งนั้น ได้นะ
I need to
ฉันต้อง
rewire the junction box if I want to get the A D S cannons back.
ต่อสายไฟ ใหม่ เพื่อที่จะทำให้ เอ ดี เอส Cannon กลับมาทำงานโอเค แล้วไงต่อ
Isaac,
ไอแซค
about what Daniel said.
สิ่งที่แดเนียล พูดฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ
I don't know about any illegal mining or the marker.
การขุดเหมืองผิดกฎหมาย
I swear, I'm just here for a repair mission.
หรือว่า marker ฉันแค่มาเพื่อภารกิจซ่อมแซม เฉยๆจริงๆฉันสาบานได้ฟังนะแฮมมอน
Look, Hammond, I don't know you or Daniels well enough to judge,
ฉันไม่รู้ หรือว่า อ๋อฉันไม่ รู้จักนายกับแดเนียลมากพอที่จะตัดสินใจแต่
but C E C
พวกซี
had to know about the marker.
อาร์ซี อี ซีอ่ะมัน ต้องรู้เรื่อง marker แน่
The company may, but shit like that's above my pay grade.
พวกบริษัทรู้ แน่แต่ว่านั่นไม่ใช่สายที่ฉันมาทำงานที่
Look, we can get into it later.
นี่ โอเคเดี๋ยวเรามา คุยเรื่องนี้กันทีหลัง
You'll need a way down to those junction boxes.
นายต้องไปจัดการเรื่อง กล่องไฟนั่น
You can turn the atrium elevators back on from security.
นายสามารถเปลี่ยน
You'll have full access.
อ๋อ โอเคเขาบอกให้เราเอาลิฟต์มา
I got a C E C executive keycard.
จากฝั่ง Security ครับแล้วนายจะ ได้รับคีย์การ์ด
I'll upgrade your clearance.
เพื่อที่จะ ไปห้องอะไรบางอย่าง
You upgraded yours already?
นายอัปเกรดให้ฉันแล้วเหรอใช่
Yeah, just in case.
เผื่อไว้ก่อนนะนะอ๋อคือเหมือนเขาอัปเกรดคีย์การ์ดเราให้เราครับทำให้เราแบบไปลุยโซน อื่นได้นะอ้าวแล้วก็ไอแซค
And Isaac?
I heard something up there.
ฉันได้ยินอะไรบางอย่างข้างบนนั่น
Something big.
อะไรบางอย่างที่ตัวใหญ่
Watch your back.
ระวังหลังนายด้วยล่ะ ต้องเจอมันแน่ๆเลยครับ ที่เราเจอมายังใหญ่ไม่พออีกเหรอที่มันซวบขาเราไปอ่ะ ฮะ โอเคครับ ทีนี้ quest เสร็จแล้วครับ เรามาที่ห้องกัปตันเสร็จ นี่ไง ผมว่าเราน่าจะเคลียร์แล้ว นี่ไงครับ level up อย่างนี้เขาบอก ตอนนี้เราเป็นระดับสองแล้วครับ ตอนนี้เราต้องไปที่ลิฟต์ อ่ะ นี่มันเป็น Escape Pod ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คือเหมือนเป็นกระสวยอวกาศหนีฉุกเฉินเนาะ ในกรณีที่แบบยานมันล่มครับ อารมณ์เหมือนเรือต้องมีเรือชูชีพใช่ไหม ว่าแต่ถ้าเกิดเกิดกระสวยอวกาศช่วยเราไม่ได้มากหรอกครับ ถ้าเกิดอยู่ห่างโลกขนาดนี้เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ครับ ไหน ถ้าไปบางบางครั้งขึ้นมาครับทุกคน มันดูมัวมัวเนาะข้างบนเนี่ย ผมคิดว่าทุกคนว่าปะ ต้องไปที่ประตูบานนั้นนะครับ ห้องก็ต้องใหญ่สะอาดสะอาด น่าประหลาดใจที่ เฮ้ย อื้อหือ